คนที่เลิกได้เขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้ขี่รถผ่านบ้านใครเขาไม่มองหน้าไม่มีคนนั่งกินอยู่ก็ไม่เคยเรียกพี่น้องก็ไม่ทักเดี๋ยวนี้ไปทางไหนมีแต่คนเอื้อนคนทักเขาภูมิใจตอนนี้
คือถ้าท่านไม่ให้ความสำคัญหรือท่านไม่เมตตาต่อชุมชนนะผมว่าก็ลำบากขึ้นนะฮะชุมชนคงคงอยู่ไม่เป็นสุขนะฮะ
วัดพระแท่นศิลาอาสน์ก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางเรื่องของด้านวัฒนธรรมสามวัฒนธรรมคือล้านนาล้านช้างและสุโขทัยจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นเป็นจังหวัดเดียวที่ไม่มีหลักเมืองคือใช้พระแท่นศิลาอาสน์เป็นหลักใจแล้วก็เรื่องของประเพณีวัฒนธรรมก็จึงเป็นสิ่งอีกสำคัญหนึ่งที่ว่าเป็นตัวหล่อเลี้ยงหรือเชื่อมต่อให้เกิดความสามัคคีแล้วก็ด้านสามด้านก็คือบวรบ้านวัดราชการและโรงเรียน ทุกปีวัดก็จะมีกองทุนแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ทางวัดบิณฑบาตอย่างช่วงงานนมัสการพระแท่นเราก็จะมีเรื่องของอาหารเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งก็จะไปให้ก็คือโรงเรียนบ้างที่เรือนจำบ้างของผู้ป่วยติดเตียงบ้างสิ่งที่สำคัญคือญาติโยมได้มาเขาเรียกมาให้เนาะเราเป็นสะพาน
โครงการที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโครงการสาธารณสงเคราะห์เนาะที่ว่าเยี่ยมผู้ป่วย หรือว่าในช่วงโดยเฉพาะช่วงโควิดเนาะทุกคนเขาเรียกว่าไม่เคยลำบาก ไม่เคยตกงานก็ตกงาน ไม่เคยลำบาก ไม่เคยอดก็อด เรามีโอกาสที่จะแบ่งปัน เราก็ถือโอกาสตรงนี้เลย มีการแจกถุงยางชีพเยี่ยมบ้านคนป่วย คนไข้ติดเตียง แล้วก็คนทั่วไป เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าถ้าเราไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม พุทธเจ้าตรัสไว้ เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม
ก็ท่านเจ้าคุณจะมีงานมีการออกเยี่ยมออกดูช่วยมีข้าวมียามีอาหารป้าก็เป็นอสมก็ต้องไปกับเจ้าคุณด้วยไงพอรู้ว่าตรงไหนที่เกิดความเดือดร้อนเราก็จะพาไปตรงนั้นมีผู้พิการมีผู้ติดเตียงมีผู้ป่วยเรื้อรัง
อย่างหลายๆคนที่เคยทำบุญที่วัดเป็นประจำเนี่ยแล้วพออายุมากขึ้นมาไม่ไหวท่านเจ้าคุณก็จะไปเยี่ยมคนไหนต้องการไม่มีปัจจัยท่านเจ้าคุณก็ช่วยเหลือทางด้านปัจจัยบ้างตามสมควรบางคนก็ไปผ่าตัดต้องการเลือดท่านเจ้าคุณก็ไปเชิญชวนผู้ที่มีความศรัทธานะครับได้ บริจาคเลือด
ท่านเห็นความสำคัญของการศึกษา มีการจัดให้พระออกไปสอนเป็นครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนต่างๆ จัดค่ายคุณธรรมจริยธรรม ค่ายธรรมะ ตั้งแต่ระดับประถมระดับมัธยม โตปวช ปวส เด็กมหาวิทยาลัยก็มาใช้สถานที่นี้สำหรับจัดกิจกรรมค่ายธรรมะ
ปัจจุบันเนี่ยเด็กเดินออกวัดก็พยายามหาวิธีหรือกิจกรรมให้เด็กเดินเข้าวัดอาตมามีโครงการโครงการหนึ่งที่ทำมาอย่างต่อเนื่องก่อนเปิดเทอมเนี่ยของมหาลัยราชภัฏพาน้องขึ้นดอยตามรอยพระเจ้าหลวงนมัสการพระแท่นเพื่อก่อนศึกษาเพื่อเป็นสิริมงคล เดินสิบสามกิโลใช้ความเพียรใช้ขันติใช้เรื่องของการเอื้อเฟื้ออาตมาบอกเขาเดินในมหาลัยนะสี่ปีไกลกว่าที่เดินมาวัดแล้วก็สองข้างทางที่เขาเดินมาเขาจะได้ศึกษาสองข้างทางนะมีอาชีพกันทั้งนั้นเป็นสถานีตำรวจโรงพยาบาลแม้กระทั่งท้องนา
จากปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องยาเสพติดเรื่องประชากรแฝงเรื่องลักเล็กขโมยน้อยแล้วก็จิตเวชท่านเจ้าคุณกับส่วนราชการนะครับคิดกันแล้วก็ทางสาธารณสุขอำเภอสาธารณสุขจังหวัดว่ากลุ่มผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยเกิดจากการเสพยาเสพติดการติดเหล้าพอเสพนานๆปุ๊บทำให้สมองทำให้ความรู้สึกเนี่ยมันเปลี่ยนไปก็เลยตั้งเป็นศูนย์คือศูนย์บวรลักษณ์
เดิมนั้นก็คือเป็นโรงเรียนเก่าก็เลยเอา โรงเรียนเป็นศูนย์บวรรักษ์ให้ผู้ที่เขาผิดพลาดไปให้โอกาสให้เขามาฟื้นฟูแล้วก็พยายามหาอาชีพให้เขามาเรียนรู้แล้วให้ชุมชนได้ดูแลเขาด้วยแล้วเขาก็ต้อง ร่วมมือกับเราด้วยจะช่วยเขาเนี่ยถ้าเขาไม่ช่วยตัวเองเนี่ย มันก็ไปไม่รอดเรามีสถานที่ให้เรามีวิทยากรให้เรามีผู้ใหญ่ให้แล้วก็เราก็หาอาชีพให้คือเท่าที่เขาทำได้ตามกำลังที่เขา มีความสามารถ
มีความสมัครใจอยากที่จะเลิกอยากที่จะหยุด ก็เอามาเข้าศูนย์เอามาเปลี่ยนพฤติกรรมมีการฝึกวิ่งฝึกออกกำลังกายฝึกสมาธิฟังเทศน์ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตัวปฏิบัติตน
เราก็มีความสุขได้ช่วยเขาบางคนเขาก็เดือดร้อนจริงๆเราก็ช่วยได้เราก็ดีใจไง อย่างเด็กคนติดยานี่เขาก็ถามผมก็อยากเลิกเพราะผมลูกผมโตแล้วก็บอกก็ดีแล้วเขาก็จะหางานให้ทำไงคือไม่ให้ว่างทำปุ๋ยหมักทำผักทำอิฐบล็อกอิฐประสานเขาก็เลิกได้จริงๆเดี๋ยวนี้เขาทำงานเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้ขี่รถผ่านบ้านใครเขาไม่มองหน้าไม่มีคนนั่งกินอยู่ก็ไม่เคยเรียกพี่น้องก็ไม่ทักเดี๋ยวนี้ไปทางไหนมีแต่คนเอื้อนคนทักเขาภูมิใจตอนนี้
ก็ไปเข้าศูนย์ครับให้ผมอดเหล้า ก็ทำก็ว่าเขาหมอเหมือไปดูตรวจหมดแล้วครับก็ทำงานเนี่ยก็เรื่อยไปก็เราไม่ต้องคิดไง เลิกก็ต้องเลิกผมก็คิดไปเรื่อยทำงานไปเรื่อย อำเภอบอกเลิกให้ได้ก็ต้องเลิกให้ได้ <laughs> อาจารย์มือเขาแล้ว
เรามีบางส่วนที่เขายังพึ่งตนเองไม่ได้แล้วก็มีคณะของในส่วนของที่ว่าอำเภอก็ดีหรือทางผู้ที่เขามีจิตศรัทธาที่จะอนุเคราะห์สงเคราะห์กันให้เป็นสิ่งของหรือให้เป็นเรื่องของอาชีพให้เขาไปได้ไปทำงานเขาพยายามให้เขามาไม่ใช่ว่าไปแล้วไปเลยนะก็กลับมาคอยมีคนประเมินมีคนวัดผลประเมินอย่างน้อยก็คือเดือนละครั้งหรือสามเดือนครั้ง
เอาธรรมะใส่ในหัวใจและให้เขาเลิกเขาละเขาทิ้งแล้วก็ไปประกอบสัมมาอาชีพให้เขาตระหนักรู้ว่าชีวิตเราสั้นนะต้องรีบขวนขวายสร้างในสิ่งดีงามนะคนที่มีบุญมีวาสนาต่อกันเขาก็เลิกก็ละก็ทิ้งได้
ถ้าเกิดท่านเจ้าคุณไม่คิดทำโครงการนี้ขึ้นมาคือถ้าท่านไม่ให้ความสำคัญหรือท่านไม่เมตตาต่อชุมชนนะผมว่าก็ลำบากขึ้นนะฮะตู้บริจาคก็ถูกงัดขึ้นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะผู้ป่วยจิตเวชก็มากขึ้นชุมชนคงคงอยู่ไม่เป็นสุขอะ
หลักของการให้คือทานแล้วก็ศีลแล้วก็เรื่องของภาวนาแล้วก็สุดท้ายคือปัญญาถ้าเราไม่รู้จักให้เราไม่รู้จักรับมันก็ไม่มีประโยชน์อาตมาให้เนี่ยก็เพราะว่าเขาต้องรับเป็นนะถ้ารับไม่เป็นเขาก็ไม่ได้ <laughs> เพราะนั้นสิ่งที่เขาจะได้คือเขาต้องรับเป็นรับแล้วก็ไปใช้ให้เป็น
ผมคิดว่าท่านเจ้าคุณเนี่ยยิ่งกว่าพระนักพัฒนาท่านพัฒนาทุกด้านนะทุกด้านไม่ใช่เฉพาะวัตถุชีวิตจิตใจร่างกายหมดอะผมเรียกว่าสวรรค์ส่งมาโปรดชาวบ้านก็แล้วกันนะฮะมาช่วยเหลือทำให้สังคมได้อยู่เย็นเป็นสุข
เป็นแม่แบบของคนอื่นๆได้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นในภาคของพระหรือฆราวาสนะสามารถที่จะยึดถือท่านเป็นต้นแบบได้เป็นอย่างดีเลยล่ะนั่นก็คือเรื่องของความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียรไม่หยุดเหมือนกับไม่เหนื่อยไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย
ตั้งแต่แกมาเนี่ยเราจะมีบุญตลอดช่วยกันไปทำบุญ พาไปทำบุญมั่งคนแก่เนาะช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือทุกคนเลยอสมก็ต้องไปวัดก็ต้องไปดูแลกันอยู่เนี่ย
เป็นทั้งพระแล้วก็เป็นทั้งพ่อท่านมีแต่ความเมตตาท่านมีแต่ให้ตอนนี้ถ้าขาดท่านเจ้าคุณไปเนี่ยอุตรดิตถ์ผมว่าเงียบนะเป็นศูนย์รวมจิตใจที่แท้จริงนะสมกับที่ว่าเป็นวัดพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวง
สิ่งทั้งหลายทั้งปวงถ้าเราไม่ทำเราไม่สร้างมันก็จะไม่เกิดถ้าเราคิดสร้างคิดทำมันก็เกิดจะมากน้อยก็ต้องเกิดประโยชน์ก็เช่นเดียวกันประโยชน์ที่เราทำมันจะมากน้อยก็เราทำแล้วต้องได้
พระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะ